กราบสวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราทำได้สำเร็จนะครับโอ้โหเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้อย่างสวยงาม2-0นะครับ top four รอหน่อยนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะไปหานะฮะวันนี้งัดฟอร์มเด็ดบุกไปปราบนิวคาสเซิลที่เหลือ10คน 2-0 ส่งให้เดอะแม็กพายแพ้คาบ้านเป็นเกมแรกของซีซั่นนะครับหลังจากไม่ชนะ4นัดติดต่อกันในลีกรั้งอันดับที่4เหมือนเดิมส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับชนะเป็นนัดที่2ติดต่อกันเก็บได้6แต้มเต็มขยับขึ้นมาอันดับที่8มี35คะแนนนะครับซึ่งตามตำแหน่งพื้นที่ top four อยู่6คะแนนแถมแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับเช่นเคยนะครับหลังจบเกมเรามาพูดคุยหลังเกมกันหน่อยว่ามีประเด็นอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับเริ่มต้นเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าก่อนเกมนั้นนะครับโอ้โหนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมเดียวนะครับที่โชว์ฟอร์มในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยนั้นการนี้นะครับพวกเขานะฮะก่อนแข่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองตลอดทั้งฤดูกาลนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลิเวอร์พูลก่อนเกมก็มีหวั่นๆนะครับเพราะว่าฟอร์มของนิวคาสเซิลนั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะโดยเกมนี้นะครับ line up ของทั้ง2ทีมมีดังนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับหลังจากที่มีเซอร์ไพรส์ก่อนเกมนั่นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์หายจากอาการบาดเจ็บแล้ววันนี้นะครับก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับโดยลิเวอร์พูลนะครับมาภายใต้ระบบการเล่น 4-3-3 ประกอบไปด้วยอลิสันเบเกอร์นะครับเป็นนายประตูเบอร์1กองหลัง4คนนะครับวันนี้ใช้เทนอเล็กซานเดอร์โนยืนทางขวานะครับส่วนเซนเตอร์ใช้โจโกเมสยืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ส่วนทางด้านซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับซึ่งก็ drop โจเอลมาติปไว้เป็นตัวสำรองนะครับโดยเป็นการจับคู่กันระหว่างโจโกเมสกับเวอร์กิล ฟานไดค์ก็ทำได้ดีวันนี้นะครับส่วนกองกลางนะครับก็วันนี้จัดเต็มที่เลยนะฮะก็เป็นชุดเดิมที่ใช้ลงเล่นในเกมที่แล้วที่เอาชนะมาได้นะครับก็ประกอบไปด้วยจาแดนแฮนสันนะครับกัปตันทีมยืนทางออกไปทางด้านขวาตรงกลางเป็นฟาร์มโยส่วนทางด้านซ้ายเป็นเจ้าหนูสเตฟานบาเซติกนะครับก็ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงรัวๆเลยนะครับส่วนแนวรุก3คนนะครับก็ใช้ชุดเดิมนะครับ3ประสานยุคใหม่ของเรานะครับในนัดที่แล้วก็ทำได้ดีนะครับมีประตูแล้ววันนี้ก็ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง3คนเลยนะครับโมเมดซาลาห์ทางด้านขวานะฮะตรงกลางโคดิกโปส่วนทางด้านซ้ายเป็นดาวินนูเยสโดยจับตัวนี้กโปนะครับมาเป็นศูนย์หน้าตัวหลอกเลยครับ false nine นะครับเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางนะครับนี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่เวอร์กิล ฟานไดค์เท่านั้นเองนะครับหลังจากนัดที่แล้วเราข้ามมาดูฝั่งเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับมาภายใต้ระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับวันนี้พวกเขาก็จัดเต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็มีลุ้น top four เหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จัดหน้าคมๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็ใส่มัดรวมกันเลยก็มีอเล็กแซงมักซิแมนนะครับอเล็กซานเดอร์อิชักนะครับแล้วก็มิเกลอาร์มิรอนนะครับเป็น3แนวรุก3ประสานใน แดนบนนะครับส่วนแนวรับของพวกเขาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยแดนเบิร์นทางด้านซ้ายสเวนบอสมันจับคู่กับฟาเบียชาวนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ส่วนฟูลแบ็กขวาครับก็เป็นคิเลนเทอร์เปียส่วนตรงกลางสนามนะครับก็ใช้เอเลียสแอนเดอร์สันนะครับยืนถ่ไปทางด้านซ้ายตรงกลางเป็นโจลินตันและก็ขวาสุดก็จะเป็นชองลองสตาฟนะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 ส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปนะฮะนี่คือ line up ทั้ง2ทีมที่จะใช้ห้ำห่ำกันในค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มต้นเกมในครึ่งแรกนะครับเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับวันนี้เริ่มเกมได้อย่างร้อนแรงจริงๆนะครับเริ่มเกมอย่างดุนะฮะพับสนามบุกใส่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ pressing ตั้งแต่แดนบนหงแดงเกือบเสียประตูตั้งหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในนาทีที่4นะครับที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นหลุดเดี่ยวไปจากการแทงทะลุช่องนะครับของกองกลางโดยมิเกลอาร์เมรอนหลุดเดี่ยวไปดวลกับอลิชงเบเกอร์ในนาทีที่4ของเกมเท่านั้นเองนะครับลูกนี้นะครับเป็นการเซฟที่สุดยอดของอลิชงเบเกอร์จริงๆนะครับก็ไปเซฟในจังหวะที่อาร์เมรอนหลุดเดี่ยวไปไม่งั้นทำให้ลิเวอร์พูลแย่เลยนะครับตั้งแต่นาทีที่4หงแดงก็เลยยังไม่ได้ตกเป็นรองนะครับหลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลของเราเหมือนกับตั้งหลักได้นะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมโต้กลับนะครับซึ่งก็มาได้ประตูขึ้นนำจนได้ในนาทีที่9นะครับโอ้โหสวนทีเดียวโป้งเดียวจอดเลยนะฮะในนาทีที่9นะครับเป็นการเล่นสวนกลับของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นการเปิดบอลของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปกับดาร์วินนูเยสนะครับพักอก1จังหวะนะครับลูกนี้หลุดไปดวลเดี่ยวกับนิกโป๊ปนะฮะแล้วก็ยิงสวนตัวนิกโป๊ปเข้าไปอย่างสวยงามนะครับในจังหวะนี้นะครับก็ต้องมีการเช็ค VAR นะครับว่าดาร์วินนูเยสนั้นแฮนด์บอลหรือไม่พอเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วไม่แฮนด์บอลนะครับแล้วก็เป็นประตูนำของลิเวอร์พูลนะฮะหลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เก๋ากว่าเห็นได้ชัดเจนหลังจากได้ประตูนำไปก่อนแล้วหลังจากนั้นนิวคาสเซิลนะครับโอ้โหเหมือนกับโดนตบหน้าอย่างแรงครับท่านผู้ชมก็เปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องจริงๆนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลตั้งหลายครั้งนะครับแต่แล้วนะฮะก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับนำห่างไปเป็น2-0นะครับในนาทีที่17เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นการยิงของโคดี้กัตโปนะครับเป็นการปลดล็อกได้อีกแล้วนะครับหลังจากนัดที่แล้วก็ยิงได้นะครับลูกนี้ต้องชมโมเมดซาลาห์ด้วยนะครับที่แอสซิสต์อย่างสวยนะฮะให้กับโคดี้กัตโปหลุดเข้ามายิงให้กับลิเวอร์พูลนำเป็น2-0โดยการยิงของโคดี้กัตโปนะครับจับ1จังหวะแล้วก็เอี้ยวตัวยิงผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไปนะครับลิเวอร์พูลนำไป2-0ยิ่งเล่นง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นนิวคาสเซิลก็ไม่ยอมแพ้นะครับก็เปิดเกมบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลนะครับโดยเฉพาะอลังแซงมักซิแมงเนี่ยโอ้โหไปกับบอลได้ดีมากนะครับแล้วก็จวนเจียนที่ยิงตีไข่แตกได้ตั้งหลายครั้งนะครับและแล้วนะครับโอ้โหนิวคาสเซิลก็ยิ่งแย่ไปอีกนะครับในนาทีที่21ของเกมนะฮะนิกโป๊ปนะครับท่านผู้ชมมาโดนใบแดงแบบโอ้โห เรียกได้ว่าเสียเหลี่ยมซาร่าเลยนะฮะเป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราครับโต้กลับเนี่ยโอ้โหอย่างคมนะฮะในนาทีที่ 22 นะครับนิกโป๊ปก็มาพลาดโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับโดยเขานั้นมารับลูกฟุตบอลนอกกรอบเขตโทษนะครับมันชัดเจนจริงๆนะฮะแต่ในจังหวะนี้ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าซาร่านั้นเร็วนะฮะไปกดดันนิกโป๊ปนะครับนิกโป๊ปก็เลยเสียเหลี่ยมซาร่านะครับก็เอามือไปคว้าบอลนะครับแล้วก็โดนใบแดงจากผู้ตัดสินไปนะครับก็ทำให้สถานการณ์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นเลวร้ายลงไปอีกนะครับหลังจากที่โดนใบแดงไปส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราครับหลังจากนำไปแล้ว 2-0 นะครับกองกลางก็เล่นนิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะสเตฟานบาสติกกับฟาบิโยวันนี้ดูลงตัวกันมากนะครับเพราะว่าทั้ง2คนนี้นะครับคอยช่วยกันเล่นเกมรับทำให้แนวรุกของลิเวอร์พูลเล่นง่ายและก็กองหลังของลิเวอร์พูลเล่นง่ายนะครับโดยเฉพาะสเตฟานบาสติกวันนี้นิ่งเป็นพิเศษส่วนฟาบิโยวันนี้ก็ดูมีความสดนะครับวิ่งไล่ตัดเกมในกลางสนามให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับจบ 45 นาทีแรกนะครับเป็นลิเวอร์พูลนำไปก่อนถึง2-0นะครับรูปเกมนิวคาสเซิลไม่ได้เป็นรองเลยนะครับท่านผู้ชมถึงแม้จะเหลือ10คนแต่รูปเกมก็ยังบุกใส่หงแดงของเราอยู่เหมือนเดิมนะครับต้องคือเรียกได้ว่าไม่กลัวเลยนะฮะเหลือแค่10คนเท่านั้นเองนะครับจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำอยู่2-0นะครับก็ไปแก้เกมในครึ่งหลังกันต่อนะฮะ กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับเจอร์เก้นคล็อปยังใช้ชุดเดิมแต่ว่ารูปเกมนั้นเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเราดูดีมีความมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็มีการต่อบอลที่แม่นยำนะครับแล้วก็มีความเก๋าโดยดึงให้นิวคาสเซิลเนี่ยมาไล่บอลในแดนของตัวเองนะครับแล้วอาศัยจังหวะโต้กลับนะครับและแล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็แก้เกมก่อนเลยครับหลังจากที่เปลี่ยนลงมาถึง4คนนะครับในนาทีที่58นะครับก็เปลี่ยนฮาวิเอเลียตโรเบโต เฟอร์มิโนเจมส์มิลเนอร์ดิโก้โจต้านะครับโดยเปลี่ยนเข้ามาแทนที่ของทางด้านกัตโปนุนเยสเฮนเดอร์สันและบาเซติกนะครับเพื่อเก็บความสดไว้บทกับเรอัลมาดริดกลางสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยลิเวอร์พูลเปลี่ยนถึง 4 ตำแหน่งนะครับแต่ว่ารูปเกมของหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังคงดูดีอยู่นะครับยังคงที่เล่นด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็ต่อบอลเท้าสู่เท้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและจากนั้นนะครับนิวคาสเซิลก็ยังโหมบุกใส่ลิเวอร์พูลอย่างหนักเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหไม่กลัวเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาเหลือ 10 คนก็มีโอกาสที่ยิงประตูลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ยังดีนะที่อลิสซงเบเกอร์วันนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มเซฟจ่อๆเนี่ยเห็นเลยนะครับถึง4ครั้งนะครับท่านผู้ชมยอดเยี่ยมจริงๆไม่งั้นเราเนี่ยโดนยิงไปแล้วนะครับก็เซฟจากการยิงของอลังแซงแม็กซิแมงนะครับแล้วก็การมงจ่อๆของแดนเบิร์นนะฮะโอ้โหวันนี้อลิสซงเบเกอร์เซฟนะฮะจ่อๆนี่เห็นชัดๆคือ4ลูกเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ทำการแก้เกมบ้างนะครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะฮะก็เปลี่ยนถึง3คนเลยนะครับในนาทีที่63นะครับก็เปลี่ยนแนวรุกมากขึ้นนะครับกะแลกเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามอยู่ 2-0 นะครับแพ้ 10-0 ก็แพ้เหมือนกันก็เลยเปิดเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลเลยนะฮะโดยการส่งเกมรุกเข้ามาเพิ่มเติมส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราก็เก๋าเกมนะฮะก็ครอบครองบอลแล้วก็อาศัยการเล่นโต้กลับนะครับโดยเฉพาะดิโก้โจต้านะครับวันนี้โอ้โหลงมา ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแต่ยังเหลือแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับก็มีจังหวะที่มงชนให้กับเฟอร์มิโนชาร์จจ่อไม่โดนนะครับแล้วก็มีการหลุดเดี่ยวเข้าไปจ่ายบอลให้กับซาร่ายิงก็ซาร่าก็ยิงเบาไปหน่อยก็ตรงตัวของผู้รักษาประตูดูบราสกานะครับที่ถูกเปลี่ยนลงมานะฮะมีจังหวะที่หงแดงจะได้ 3-0 เนี่ยหลายครั้งเลยนะครับท่านผู้ชมแต่จบไม่คมเองนะครับและแล้วจบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็รักษาสกอร์ที่นำเอาไว้ได้2-0 ก็เอาชนะไปได้อย่างงดงามนะครับก็เก็บเพิ่มอีกได้3คะแนนก็2นัดเก็บไป6แต้มนะครับบทสรุปนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่อันดับที่8ของตารางคะแนนนะครับตอนนี้มี35แต้มนะครับซึ่งห่างจาก top four เนี่ยนะครับอยู่เพียงแค่6แต้มเท่านั้นเองนะครับและลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีก1นัดด้วยนะครับตอนนี้แสงสว่างปลายอุโมงค์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหหลังจากที่ได้ตัวนักเตะตัวจริงนะครับแล้วก็ตัวหลักกลับมานะครับโดยเฉพาะฟันไดนะฮะแล้วก็ดิโก้โจต้าเดี๋ยวทยอยกลับมาหายจากอาการบาดเจ็บอีกนะครับก็ยังมีลุยดิอาร์ตนะครับที่รอ comeback นะครับแล้วก็ยังมี ตำแหน่งอื่นๆอีกด้วยนะครับจบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปอย่างสวยสดงดงามนะครับโอ้โหมีความสุขจริงๆเราก็เอาชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับภารกิจการลุ้น top four ของเราก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้หมดโอกาสไปหลังจากนี้นะครับนัดต่อไปลิเวอร์พูลของพวกเราจะต้องเจอกับเรอัลมาดริดนะครับท่านผู้ชมเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งจะเล่นกัน ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันพุธตามเวลาประเทศไทยก็คือตี 3นะครับของวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับบทสรุปเราได้3แต้มที่ต้องการนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมเกมนี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้างในเกมเกมนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับมีความสุขจริงๆ